สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ามิตรจะพาไปทำผัดกะเพราเต้าหู้ใส่เห็ดนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะวันนี้ตามป้ามิตรไปเลยค่ะ จะมีเต้าหู้หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดสามอย่างค่ะ ใบกระเพรา พริก จินดาซอยนะคะ ไม่ตำค่ะ กระเทียมสับ ซอสน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว พริกชี้ฟ้าแดง น้ำตาลทรายนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ไปดูวิธีทำค่ะ ตั้งกระทะก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็จะเอาเต้าหู้ลงไปทอดนะคะ รอให้น้ำมันร้อนๆก่อนค่ะ น้ำมันร้อนจัดๆนะคะ เราก็จะเอาเต้าหู้ลงไปทอดให้เหลืองๆค่ะ พอเหลืองๆก็พอนะคะ ไม่ต้องกรอบค่ะ ตักขึ้นพักไว้นะคะ ต่อไปเลยค่ะ เราเหลือไว้นะคะ น้ำมันเหลือไว้นิดหน่อยค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ผัดให้หอมค่ะ หอมแล้วนะคะ พริกกระเทียมเริ่มหอมแล้วเราก็จะเอาเห็ดใส่ลงไปค่ะ ผัดเห็ดกับ เต้าหู้ใส่ลงไปค่ะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวกับซอสน้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเอาพริกชี้ฟ้านะคะ ใส่ลงไปใบกะเพราด้วยค่ะ ใส่ลงไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็ ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลแค่นั้นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักขึ้นใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ย่อยง่ายค่ะ เหมาะสำหรับสวอย่างป้ามิตรนะคะ ทานหมูทานอะไรพักนี้รู้สึกว่าจะย่อยยากค่ะ ต้องทานอะไรที่เป็น ผักค่ะ ค่ะ ป้ามิตรขอฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ามิตรด้วยนะคะ ป้ามิตรฝากช่องเล็กๆของป้ามิตรด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ